ผู้นับถือเต๋าปรารถนาจะกลับคืนสู่ความเรียบง่ายและความกลมกลืนกับธรรมชาติ อุดมการณ์ของพวกเขาคือ อูเหวย หรือการกระทำโดยไม่ยึดถือว่าเป็นการกระทำ พุทธศิลป์ทุกรูปแบบเจริญขึ้นอย่างวิจิตรพิสดารท่ามกลางความเข้มข้นและหลากหลายแห่งพุทธธรรม ในราวศตวรรษที่ 6 วัดซึ่งมโหฬารและซับซ้อนเกินจะจินตนาการ ผุดพรายขึ้นกินพื้นที่ถึง1 ใน 3ของนครหลวงลั่วหยาง ขุนเขา กายแห่งพุทธะ กระแสน้ำเชี่ยวกราก คำสอนแห่งพระพุทธองค์ รัตติกาลก่อน บทกวี 84,000 บท จะทำให้พวกเขาเข้าใจอย่างไร zen กล่าวว่าการตรัสรู้เกิดขึ้นในปัจจุบัน และอุปายาทั้งปวงล้วนมีขึ้นเพื่อให้นักเรียนตรัสรู้ นอกจากนี้ zen เห็นว่าพิธีกรรมทางศาสนาและการคิดวิเคราะห์ไร้ประโยชน์ต่อการบรรลุธรรม จากหนังสือ Introducing Buddha เขียนโดยเจน โฮปและคณะ แปลเป็นภาษาไทยโดยใช้ชื่อว่าสายธรรมพระพุทธเจ้า พิมพ์โดยสำนักพิมพ์มูลนิธิเด็ก นอกจากหนังสือสายธรรมพระพุทธเจ้าแล้ว ทางสำนักพิมพ์มูลนิธิเด็กยังมีหนังสือที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น แกะรอยวิวัฒนาการ เจาะจิตวิทยา ส่องสมองมองโลกจิต ผ่าพันธุศาสตร์ และหนังสือที่น่าสนใจอื่นๆอีกมาก โดยหาซื้อและดูรายละเอียดของหนังสือเหล่านี้ได้ที่ www.chulabook.com